นี่คือบรรยากาศเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ที่ศาลาโรงธรรม วัดดอนโมง พุทธบาท400 บ้านดอนโมง ตำบลหนองญาติ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมงานกฐินสามัคคีกันอย่างคับคั่ง ก่อนถวายองค์กฐินได้มีการฟ้อนรำถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อเป็นการบอกกล่าวขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้มาร่วมงาน กฐินสามัคคีครั้งนี้นำโดย คุณณัฐพล คุณสุวรรณา ประพัตนัท คุณบงกฎกังวานพาณิชย์ คุณเชิดชายนามเดช คุณบุญธรรม คุณสมศักดิ์ภูลกิจวัฒนา พร้อมด้วยชาวบ้านดอนโมง และพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกล โดยเฉพาะลูกหลานชาวบ้านดอนโมง ที่ไปทำมาหากินต่างจังหวัด ได้รวบรวมจตุปัจจัย กองบุญกฐินสามัคคี มาร่วมสมทบเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเป็นประจำทุกปี ได้รับเกียรติจากคุณพงศิลป์ คุณอนงลักษณ์วิจิตรสิริโสพลจากกรุงเทพมหานคร และคุณเฟื่องฟ้านาประกาย บริษัทประกายตะวัน อดีตกำนันตำบลหนองญาติ กำนันจันไทย พัฒนประสิทธิ์ชัย พี่น้องสายบุญจากชลบุรี จากมุกดาหาร และแขวงสุวรรณเขตประเทศลาว มาร่วมงานด้วย อนุโมทนาสาธุบุญหนุนชีวิต บุญลิขิตนำทางสว่างไสว เป็นมนุษย์ผุดผาดงามบาดใจ หากเกิดในชั้นฟ้าสง่างาม ขอกุศลดลใจให้ผ่องผุด บุญบริสุทธิ์เหนือสิ่งใดในโลกสาม งามพิลาสบาดใจในทุกยาม ทั่วเขตคามงามแท้ไม่แพ้ใคร อนุโมทนาสาธุบุญกุศลสร้าง จิตปล่อยวางห่างทุกข์สุขสดใส จิตสะอาดปราศจากเหตุกิเลสใด งามนอกในใสผ่องส่องนิพพาน อานิสงส์แห่งการทอดกฐินสามัคคีนั้นมีมากมาย ทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื้น บริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณ น่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา น่าเคารพนับถือ
ปรีชาส้มสุกลูกไม้ มะพร้าวข้าวปลาตามแต่ศรัทธาไม่ว่าอะไรหรื เป็นของใช้เช่นเทียนไข สบู่หรือผ้าขนหนูยาสีฟันก็ได้ จีวรสบงพระสงฆ์ต้องใช้ถวายท่านไป จะได้บุญญาข้าวของเหล่านี้ ที่ท่านทำบุญ จะได้ประมูลเป็นทุนเงินตรา ถวายให้วัดจัดซ่อมศาลาและกุฏิพระที่ชำรุดทรุดโทรมร่วมกันศรัทธาร่วมสามัคคีทั้งน้องทั้งพี่ คุณญาติคุณโยมและวัดของเราที่เก่าทรุดโทรมจะสำเร็จสมน่าภาคภูมิใจสมกับธรรมะพุทธภาษิต ที่ท่านลิขิตสอนคนรุ่นหลัง ว่าสัพเพสังกภูตานัง
พลังแรงศรัทธาจากทุกฝ่ายทุกส่วนทุกสายบุญ ทำให้ได้ยอดกฐินสามัคคีครั้งนี้ ได้ยอดรวมทั้งสิ้น 356,999 บาท
ผมขออำนวยอวยพรให้ท่าน จงพ้นภัยพานพยาโลกาท่านที่ทำบุญ ให้คุณมีสุข อย่าได้มีทุกข์ทุกข์เข็ญสักคราทั้งเงินทองไหลมา เข้ากระเป๋าเจ้าประคุณ
DJ Erwin.